เป็นเม็ดไดโอดนะครับ กล้องโฟกัสได้ไหมครับ
เนี่ย
เดี๋ยววางนะ โอเคนะครับ คือขั้นตอนการใส่เราจะใส่ยังไงให้ถูกนะครับ ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่นะครับเนี่ยนะแบตเตอรี่ เราจะใช้แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ฝั่งไหนเป็นบวกเป็นลบนะครับ นี่ ถ้าเรา เอาบวกใส่ฝั่งทางนี้เนี่ยคือโอเคนะครับ ถูกต้องนะ ถ้าเกิดว่า เราพลิกใส่อย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยกลายเป็นช็อตแล้วนะครับ ดังนั้นเวลาใส่ ตัวไดโอดตัวนี้ ให้ใช้แบตเตอรี่เท่านั้นนะครับนี่นะ เพื่อความถูกต้องนะ เนี่ย ใส่ท่านี้นะครับ แล้วก็จะมาให้ดูนะครับว่าตัวนี้